สนับสนุนโดย Beneplus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
โฮเซ มูฮิกานะคะ อดีตประธานาธิบดีของอุรุกวัยค่ะ และเป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นประธานาธิบดีที่ยากจนที่สุดในโลกค่ะ แม้มูฮิกาจะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังเลือกใช้ชีวิตแบบเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ เขาไม่ยอมย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของประธานาธิบดีนะคะ แต่เลือกที่จะอยู่บ้านฟาร์มของภรรยาในชานเมืองแทน เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีแม่บ้านคอยดูแล มีเพียงแค่สุนัขพิการตัวหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่ามานูเอลที่เขารักเหมือนลูก ซึ่งเมื่อมูฮิกาได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันสิบ นะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ทัศนคติของคนที่มีต่อผู้นำนะคะ แต่เขายังเปลี่ยนนโยบายหลายอย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของบุคคลหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของประเทศอุรุกวัยเลยก็ว่าได้ค่ะ และเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ โลกก็ได้สูญเสียบุคคลสำคัญคนหนึ่งไป นั่นก็คือโฮเซ มูฮิกานะคะ อดีตประธานาธิบดีของอุรุกวัยค่ะและเป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นประธานาธิบดีที่ยากจนที่สุดในโลกค่ะ ทุกคนเคยไหมคะ เวลาที่เราได้ยินคำว่าประธานาธิบดีเนี่ยในหัวหรือว่าภาพจำเรานะคะ เราก็จะเห็นภาพคนที่นั่งรถกันกระสุน หรือว่ามีบอดี้การ์ดสักสิบคน หรืออยู่บ้านหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่สำหรับบุคคลนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ วันนี้นะคะจูจะพาทุกคนไปรู้จักกับประธานาธิบดีคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนใครในโลกจริงๆค่ะเขาไม่เพียงแค่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีนะคะ แต่ยังได้ฉายาว่าผู้นำที่จนที่สุดในโลก แต่คำว่าจนในที่นี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาขาดแคลนเงินทองนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกที่จะมีชีวิตแบบสมถะนะคะ เพื่อยืนยันว่าการเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยค่ะ แล้วเขาเป็นใครนะคะ เขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง ทำไมถึงเลือกที่จะมีชีวิตแบบนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เรามารู้จักกับผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชีวิตก่อนจะเป็นประธานาธิบดีนะคะ โฮเซ มูฮิกาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ที่เมืองมอนเตวิดีโอ เมืองหลวงของประเทศอุรุกวัยค่ะ ครอบครัวของเขาเป็นเกษตรกรธรรมดาธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักนะคะ เขาเติบโตมาท่ามกลางชีวิตที่ต้องพึ่งพาการทำไร่ทำสวน และตั้งแต่ยังหนุ่ม เขาก็เข้าสู่เส้นทางการต่อสู้ทางการเมืองค่ะ ในยุคที่ลาตินอเมริกากำลังเผชิญหน้ากับความเหลื่อมล้ำขั้นรุนแรงนะคะ มูฮิกาก็ได้เข้าร่วมขบวนการติดอาวุธที่มีชื่อว่า Tupamaros ที่เคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการ ของอุรุกวัยในยุคนั้นนะคะ เขาเคยถูกยิง หก นัดจากการปะทะกับตำรวจนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งโหดแล้วก็อึดทนมากจริง ซึ่งก็ถูกขังรวมกว่า สิบสี่ ปีนะคะ และในบางช่วงเนี่ยก็ถูกขังเดี่ยวในห้องเล็กๆ มืดสนิทตลอดเวลาเป็นปีๆนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ เขาไม่เคยเลิกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองยึดถือมาตลอดนั่นก็คือประชาธิปไตยและความเสมอภาคนั่นเอง หลังการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยในอุรุกวัยนะคะ เขาก็ได้รับการปล่อยตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ค่ะ และเขาก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในสนามการเมืองสายรัฐสภา เขาได้กลายมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะ และต่อมาก็ได้รับเลือกตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะ ก่อนจะลงสมัครเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันเก้า นั่นเอง ในขณะที่ผู้สมัครคนอื่นนะคะ พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจหรือว่านโยบายต่างประเทศนะคะ แต่มูฮิก้ากลับพูดถึงสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดค่ะ นั่นก็คือความยุติธรรม ความพอเพียงและการแบ่งปันนะคะ และนั่นก็ทำให้เขาได้รับเลือกจากประชาชนในปี สองพันสิบ นั่นเองค่ะ แม้มูฮิก้าจะได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังเลือกใช้ชีวิตแบบเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ เขาไม่ยอมย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของประธานาธิบดีนะคะ แต่เลือกที่จะอยู่บ้านฟาร์มของภรรยาในชานเมืองแทน เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ไม่มีแม่บ้านคอยดูแล มีเพียงแค่สุนัขพิการตัวหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่ามานูเอล ที่เขารักเหมือนลูก และอย่างที่จูได้เล่าไปตอนต้นนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสมถะมากนะคะ เขาขับรถโฟล์กเต่าคันเก่าของเขาไปทำงานทุกวันค่ะ และบริจาครายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนประธานาธิบดีให้กับมูลนิธิและโครงการสาธารณะ เขาเคยพูดไว้ว่าผมไม่ใช่คนจน คนจนคือคนที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่มีวันพอนะคะ เขาไม่เคยใส่สูทผ้าแพงๆ หรือว่าใส่นาฬิกาหรูๆเลยนะคะ เขายังเคยปฏิเสธข้อเสนอจากเศรษฐีคนหนึ่งที่ต้องการซื้อรถเต่าคันโปรดของเขาในราคาหลายล้านบาทด้วย ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนมูฮิก้าเล่าเหตุการณ์หนึ่งว่าครั้งหนึ่งไปเยือนเยอรมนี พวกเขาให้ผมนั่งในรถ Mercedes-Benz มีมอเตอร์ไซค์นำหน้า สี่สิบ คัน และหลังอีก สี่สิบ คัน ผมรู้สึกอับอาย และเมื่อทราบว่าก่อนเขาจะรับตำแหน่งประธานาธิบดี มูฮิก้ามีทรัพย์สินมูลค่าเพียง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นสี่พัน บาทไทยเท่านั้นนะคะ นักข่าวจึงเรียกมูฮิก้าว่าประธานาธิบดีที่ยากจนที่สุดของโลกค่ะ แต่มูฮิก้ากลับมองเรื่องนี้แตกต่างออกไปค่ะ เขามักจะอ้างคำพูดของ Seneca ปราชญ์โรมันที่กล่าวเอาไว้ว่า คนจนไม่ใช่คนที่มีอะไรน้อยมาก แต่คือคนที่ต้องการอะไรมาก มูฮิก้ายังกล่าวกับ CNN ว่าผมไม่ใช่ประธานาธิบดีที่ยากจน คนจนคือคนที่ต้องการมาก คำจำกัดความของผมเป็นแบบ Seneca ผมเป็นประธานาธิบดีที่จริงจัง ผมต้องการอะไรไม่มากที่จะมีชีวิตอยู่ เพราะผมมีชีวิตแบบนี้มานาน ก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดี ผมยังคงมีชีวิตแบบเดียวกันนี้ ในชุมชนเดียวกันนี้ แบบเดียวกันกับที่ประชาชนส่วนใหญ่ของผมเขามีชีวิตอยู่ และนี่นะคะก็เป็นคำที่มูฮิก้าได้กล่าวกับ CNN ไว้ ซึ่งเมื่อมูฮิก้าได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีในปี สองพันสิบ นะคะ เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ทัศนคติของคนที่มีต่อผู้นำนะคะ แต่เขายังเปลี่ยนนโยบายหลายอย่างที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนค่ะเขาเป็นหนึ่งในผู้นำรายแรกๆนะคะที่ผลักดันให้การแต่งงานเพศเดียวกันถูกกฎหมายในปี สองพันสิบสาม และในปีเดียวกันนั่นเองนะคะยังผ่านกฎหมายควบคุมกัญชาอย่างถูกต้องเพื่อสกัดกลุ่มค้ายาและลดอาชญากรรมนอกจากนี้นะคะเขายังอนุญาตให้มีการทำแท้งอย่างปลอดภัยในช่วง สิบสอง สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ช่วยลดการเสียชีวิตของแม่และเด็กอย่างมากนะคะส่วนทางด้านเศรษฐกิจเองนะคะเขายังทำให้อัตราความยากจนลดลงจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่ปีนะคะและยังเปิดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งอุรุกวัยนะคะเพื่อให้คนในชุมชนเนี่ยมีโอกาสเรียนรู้เท่าเทียมนั่นเองเขาไม่ได้แค่พูดว่าเราต้องดูแลคนจนแต่เขาใช้ชีวิตแบบคนจนเพื่อแสดงให้เห็นว่าผู้นำต้องเข้าใจหัวใจของประชาชนและในปี สองพันสิบห้า นะคะเขาก็เลือกลงจากตำแหน่งประธานาธิบดีพร้อมกับคำพูดที่ทำให้คนทั้งโลกยกย่องว่าผมไม่อยากถูกจดจำว่าเป็นประธานาธิบดีผมอยากถูกจดจำว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พยายามทำดีที่สุดในเวลาที่เขามีในการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายแก่สื่อมวลชนในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มูฮิก้าสะท้อนความรับผิดชอบของผู้นำโลกว่าปัญหาอยู่ที่ว่าโลกของเราถูกบริหารปกครองโดยคนแก่คนที่ลืมไปว่าเมื่อครั้งที่ตัวเองยังหนุ่มตัวเองเป็นคนลักษณะแบบไหนต่อมาในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะแพทย์ก็ได้รายงานว่ามะเร็งหลอดอาหารกลับมาใหม่นะคะแล้วลามไปตับโมฮิก้าผู้ที่เคยเป็นทั้งนักรบกองโจรและประธานาธิบดีนะคะดูเหมือนจะไม่ได้กังวลอะไรมากมายค่ะเขาให้สัมภาษณ์แก่นิตยสาร Busqueda ของอุรุกวัยว่าจริงๆแล้วผมกำลังจะตายไปนักรบย่อมมีสิทธิ์ที่จะหยุดพักและนี่ก็คือเรื่องราวของโฮเซ มูฮิก้าผู้นำที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายที่สุดแต่ทิ้งคุณค่าไว้ให้มากที่สุดค่ะซึ่งในยุคของเขาที่อุรุกวัยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดในละตินอเมริกานะคะเขาอนุญาตให้การแต่งงานเพศเดียวกันถูกต้องตามกฎหมายกัญชาเพื่อการแพทย์และส่งเสริมการศึกษาแบบเท่าเทียมเขายังผลักดันให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณสาธารณสุขและสวัสดิการที่เข้าถึงทุกคนได้นะคะและนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของประธานาธิบดีที่ยากจนที่สุดในโลกค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคือมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคิดว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดไหมคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะสำหรับจูแล้วนะคะจูรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สุดยอดและเสียสละมากๆนะคะขอแสดงความเสียใจให้กับประเทศของอุรุกวัยด้วยเนาะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วถ้าใครอยากให้จูเล่าเรื่องอะไรดีๆหรือว่าเก็บความรู้อะไรดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะถ้ามีโอกาสนะคะก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้พวกเราเป็นกำลังใจให้เยอะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ